มี KOD โดเนตมา 50 บาท
อุ้ย อุ้ย
พี่บ๊อบ ฟังเพลงใหม่
ครับ
KOD
อ๋อนี่กำลังจะฟังกำลังเลยครับกำลังเลยครับเนี่ยคิดไว้แล้วครับขอบคุณครับ50
หรือยังคะ
บาทนะครับ โอ้ยนี่แหละครับเดี๋ยวดู MV ด้วย
เอาด้วยไหมพี่บ๊อบ
เดี๋ยวดู MV ด้วย
กด JK ก็110 ต่อ
เดี๋ยวดู MV ด้วยเลยเนี่ยครับ
พี่ดูดไหมพี่
มีปะ
มีอะพี่เรียกแล้ว
ขอหน่อยดิ เลข125
Yeah พวกกูคือ
โอ้โห เปิดมาโอ้โหเฮ้ย
no Hey เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดือดนะเนี่ย
พร้อมกันพวกกู
นี่เลยนี่เลย ให้พี่เหม่อแป๊บนึงนะพี่เหม่อแป๊บนึงนะ ปั๊บ
ได้พี่
ปั๊บ ปุ๊บ
KOD และสักวันกูต้อง
โอ้โหเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ขอตั้งใจดูแป๊บนึงครับหนูเอ้ยเอาใหม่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 นะเอาใหม่นะ3 2 1คัดปุ๊บ
ไอ้นี่พลาด วิ่ง300ตลอดทาง
เฮ้ยเฮ้ย
มันผมเอง
เฮ้ย เฮ้ยเยส
พี่อยากบอกว่าของ
ดกเหล้าอ่ะ
มันดี
Yeah พวกกูคือ KOD ถามใครก็ได้
ดีอ่ะ
everyone know me Hey เดี๋ยวก่อนนะ one two three มันตะโกนพร้อมกันพวกกู KOD และสักวันกูต้องติด
เฮ้ย
top chart ดูฟอร์มพวกกูดีบอกเลยว่าฮอตซานใช่แน่นอนพวกกูไม่
ฮอตซาร์
top class yeah we are the KOD พวกกู King of Dark ใน run มานานไม่มีคำว่าหยุด
กิงดาร์กว่ะ
และแน่นอนพวกกูจะไปให้สุด ใช่ ใส่เต็มใส่สุดสูดส้มเอาราวใครมาอยู่ก็ไม่อยู่
เฮ้ย
ไม่มากับเพื่อนกับพี่และก็น้อง ที่มึงโดนพวกกูไม่ต้องร้อง ลูกพี่ของมึงจะไปฟ้อง เจอกันข้างหน้าเดี๋ยวกูช้อนแค่พวกกู on top อยู่ใน Pro League ที่มึงบอกมึงโนหนึ่งอย่ามาโนดิไปเรียกพวกมึงมาเดี๋ยวก็โดนอีกเดี๋ยวพวกกูแซงนับเอามึงงงดิตำนานแก๊งพวกกูกูมันจองขีดเอาเรื่องราวที่ผ่านมามันลง
เฮ้ย
beat ปัญหาที่เข้ามาพวกกูชนอีกมึงก็คนกูก็คนงั้นก็ชนดิกูคือ
โอ้ยเย็ด
KOD ถามใครก็ได้ everyone know me Hey เดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ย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  ไอ้เหี้ยรามเฟี้ยวสั่นเลยว่ะ
one two three มันตะโกนพร้อมกันพวกกู KOD และสักวันกูต้องติด top chart ดูฟอร์มพวกกูดีบอกเลยว่าฮอตซานใช่แน่นอนพวกกูไม่ top class yeah we are the KOD พวกกู King of Dark ในเฮีย
เย็ด เชี่ยรามโคตรแบบโฟโคตรดีอ่ะ โฟโคตรดีรามโคตรได้อ่ะ
โอ้แกเบราว์เซอร์อาบน้ำดิ
King of Dark พวกกูนั้นว่าได้สู้ไปสุดใจเพื่อนเพราะเอามาไม้
หรือยังวันนี้
อะไรนะ
รันทุกวันยันเงาเอามาไกลในสักวันมันต้องเอามาชาไล่พวก
อาบน้ำหรือยังนี้ดูทรงยัง น้องหัวแดง
เหม็นเหม็นเหม็น
ขี้สักคนได้แค่
เขาฝากมาบอ
เหม็นเหม็น
ยืนมองเอาแต่เห่าแต่ไม่
กว่าเหม็น อาบ
เหม็นเหม็นเหม็น
กัดเพราะมันไม่ตึงพอ
น้ำด้วย
แล้วมึงเจอพวกกูได้เดี๋ยวกูยืนรอต่อให้แพ้แต่ให้ล้มเดี๋ยวกูเอา
พี่อาบกับใครอ่ะ
ไม่ถ้าเขาบอกให้ผมตีพี่ตายตรงนี้ผมจะตีนะ
คืนพอที่มึงบอกกูคอนเทนต์คอนเทนต์ควยอะไรอ่ะกูทำจนแทบตายคอนเทนต์ควยอะไรอ่ะมึงมาเจอกับกูรับเราว่าซวยไปจะไม้มีดไปฉลามหรือว่ามึงจะมวยไทยบอสกูสั่งลุยไม่เคยบอกให้กลัวแค่จะไฟเล็กไฟใหญ่พวกกูไม่นัวไปบางมึงหูดับเหมือนกับปากรัวไฟ
เฮ้ย เฮ้ย
KOD มึงจำไว้พวกกูไม่กลัวใครเหี้ยพวกกูคือ
หี หอมเหี้ย
KOD ถามใครก็ได้ everyone know me Hey เดี๋ยวก่อนนะ one two three มึงตะโกนพร้อมกันพวกกู
เหี้ย
ซิม โดเนทมา 10 บาท
และสักวันกูต้องติด top chart ดูฟอร์มพวกกูดีบอกเลยว่า
เอากับเธอข้างคืนเธอบอกเรามันเป็น
hot side ใช่แน่นอนพวกกูไม่ top class yeah we are the KOD พวกกู king of dark ในเหี้ยพวกกูคือ
แค่ชู้ทางใจ โอเธอเจ็บจี๊ด
KOD ถามใครเก็ตได้ yeah everyone know me เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ one two three มึงตะโกนพร้อมกันพวกกู KOD และสักวันกูต้องติด
เออ
top chart ดูฟอร์มพวกกูดีบอกเลยว่า hot side ใช่แน่นอนพวกกูไม่ top class yeah we are the KOD พวกกู king of dark ในเหี้ย
ไอ้เหี้ยเฟี้ยวอยู่นะเนี่ย เย็ดเย็ดบิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กเว้ยบิ๊กโจ๊กเว้ย ไอ้เฟี้ยวนะโคตรชอบอะ
พี่ไอ้นี่
ที่ผ่านมามันลงแค่พวกกู
ท่อนเนี้ย
on top อยู่ใน
เฟี้ยว
Pro League ที่
พี่บ๊อบเหม่ออยู่
พี่และก็น้องที่มึงโดนพวกกูไม่ต้องร้อง ลูกพี่ของมึงจะไปฟ้องเจอกันข้างหน้าเดี๋ยวกูช้อนแค่พวกกู on top อยู่ใน Pro League ที่มึงบอกมึงโนหนึ่งอย่ามันโนดิไปเรียกพวกมึงมาเดี๋ยวก็โดนอีกเดี๋ยวพวกกูแซงนับเอามึงงงดิตำนานแก๊งพวกกูกูมันจงขีดเอาเรื่องราวที่ผ่านมามันลง
เชี่ย
beat ปัญหาที่เข้ามาพวกกูชนอีกมึงก็คนกูก็คนงั้นก็ชนดิกูคือ
เย็ดเด้ เย็ด
KOD ถามใครเก็ต
แล้วก็ท่อนนี้ท่อนนี้
แทบตายคอนเทนต์คืนพอที่มึงบอกแล้วมึงเจอพวกกูได้เดี๋ยวกูยืนรอต่อให้แพ้แต่ให้ล้มเดี๋ยวกูเอาคืนพอที่มึงบอกกูคอนเทนต์คอนเทนต์ควยอะไรอ่ะกูทำกันแทบตายคอนเทนต์ควยอะไรอ่ะมึงมาเจอกับกูรับเราว่าสวยไปจะไม้มีดไปฉลามหรือว่ามึงจะมวยไทยบอสกูสั่งลุยไม่เคยบอกให้กลัวใครจะไฟเล็กไฟใหญ่พวกกูมันนัวไปบางมึงหูดับเหมือนกับปากรัวไฟ
นี่ หรือว่ามวยไทยอ่ะเย็ดไอ้เหี้ยก็เท่อ่ะ
KOD มึงจำไว้พวกกูไม่กลัวใครเหี้ยพวกกูคือ KOD ถามใครเก็ตได้ everyone know me เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ one two three มึงตะโกนพร้อมกันพวกกู KOD และสักวันกู
เฟี้ยวว่ะเอ้ยเฟี้ยวนะเนี่ย เฮ้ยเฟี้ยวนะเฟี้ยวกว่าที่คิดอ่ะ เฟี้ยวมากอ่ะ เฮ้ยอ๋อโอ้ลงไม่ทันแล้วเหรอวะ